ทายลูกทายเร็วคุณอยากแต่ว่ามาแม่
ผมนุ๊กธนดลครับ
ป๊ายปายโอริโอ้ครับ
มื้อนี้นะครับยังที่ทาไว้นะครับ ผมยังที่สันกันไปนะครับถึงแล้ว
ถึงจะไหน
นะครับ ผมที่แรกผมบอกไปหาหมื่นเลยมึงพูดอะไรมึงพูดอะไรเท่าไหร่
ขึ้นไปเป็นแสนครับที่ว่ามันจะไม่ถึง
ไปสองวัน
สองวันหนึ่งแสน
นะครับ ก็ทำตามที่พี่ เอฟ ซี น้องๆ เอฟ ซี อยากให้เห็นนะครับ ผมคือการที่ให้ไปมาแต่งหน้าคนเดียว
ครับ กับมันครับ
กูไม่แต่ง
แต่งด้วยกันสองคนครับบุฟเฟ่
นี่แหละกูมาแต่งมึงก็มาแต่งอ่ะ
แมน
คนเขาจะคิดว่ากูเป็นกระเทย
ก็มึงเป็นอยู่แล้ว
บอกไปจัวได้ป่ะนี่
โอเค
นะครับกะสีมาแต่งหน้านะครับ แต่ตอนนี้นั่งรอช่างครับเขาสมัครใจเขามานะครับ
ยัง
เขาสมัครใจเขามาแต่งให้เราห้องไม่ต้องไปขอรอ
เขาสมัครมาโลดเขาบอกว่าเขาสิแต่งหนาปุ๊บเขาบอกว่าเลย
นะครับ
เดี๋ยวจะแต่งให้
ครับก็มารอดูครับว่าจะออกมาเป็นไงครับ
ช่างแต่ง
ผมรอช่างอยู่ตอนนี้ก็รอดูครับมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ ตอนนี้
ช่างแต่งหน้าของเรา
ช่างแต่งหน้ามาจากไหนนะ
มาจากฮอลลีวูดครับ
ฮอลลีวูด บอกไปเขาเลยคิดว่ากูเป็นกระเทยเบิร์ดแม่ง
แต่ว่าเป็นได้เลยแหละ
เราก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ
หัวยัง
ตามที่แฟนคลับ
ครับ
ขอมานะครับ กดหัวใจหนึ่งแสนแล้วก็แฟนคลับที่เรียกร้องมานะครับ
ครับ
นุกก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหน้าตาทั้งชุดนะครับปลายก็เหมือนกัน
ครับ แต่พิเศษไปกว่านั้นคือ
พิเศษไปกว่านั้นคือเราจะไปเดินอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
ไปไหน มหาวิทยาลัย ราชมงคล
โอ้ยชีวิตกูโอ้ยชีวิตกูอยากสิบอกสามคนยางไปว่าผมว่าเขาซุบซิบเขาซุบซิบเพื่ออย่างเนี่ยมันมีอย่างแปลกหรือเปล่า
ตื่นเนาะ ก็ก็เบิ่งหน้ามึงไงพี่ล่ะ เบิ่งหน้าเบิ่งตามึงแหน่
ถ้าเขาแซวสาววันนี้ตัวเหินเขาปะ
ออกไป โอเคครับไปกันเลย
โอ้ตายแล้วครู โอ้ตายแล้วครู หัวใจกูไม่อยู่กับตัวแล้วไปตอนเนี้ย ถามนะครับไอ้ระวังผมกับมันแต่งแต่งสิผู้ใดผู้ใดผู้งามเหมือนกัน
แพ้ไปเถอะ เอาไปเก็บแล้ว
ถ้าเวลาเขาเขินเขาเป็นอย่างเงี้ยครับเวลาเขาเขิน เขินเขิน มึงเกาะแขนกูหน่อย
เกาะทำไม
มึงเห็นคนอื่นเข้ามาเยอะไหมน่ะถ้าเขาจีบมึงกูก็หวงมึงเร็ว
เกาะเกาะ
เออจะได้รู้ว่าเป็นแฟนกัน เฮ้ยที่รักลงรถลงรถ
นี่แบบนี้แหละกูจะโดนชน
ลงรถ เฮ้ย ลงรถที่รัก
เนี่ยเหมือน ที่หงาแกเฮ้ย
ที่รักขยับมาใกล้เขาสิ เขาขอจับมือหน่อยจับมือหน่อยนะหนาว
เฮ็ดเพื่อนอย่าง ครับ
ครับผม นะครับวันนี้ก็มาทำนั่งนั่งตักเขาหน่อยสินั่งตักเขาหน่อยมานั่งตักเขาหน่อย
เป็นภารกิจ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตักเขาหน่อยนั่งตักเขาหน่อยสิเร็ว
ทำอยู่กับอยากอายเขาแล้วไม่เอาเงินเลยแล้ว
อืม อืม
มึงคิดว่ามันทำน่ารักเหรอ โอ้ย